ครับสวัสดีครับผมชื่อนายอิสระเลขวงศ์สลันนะครับอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครูคศ3นะครับปฏิบัติหน้าที่ในการสอนวิชาพื้นฐานม.5 นะครับแล้วก็วิชาปฏิบัติดนตรีสากลตามความถนัดม.ต้นนะครับ ทีนี้การจัดการเรียนการสอนนะครับก็คือจัดโดยยึดหลักสูตรแกนกลางนะครับเป็นหลักแล้วก็ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับโดยเน้นผู้เรียนลงมือปฏิบัตินะครับแล้วก็ใช้รูปแบบทฤษฎีของทางดนตรีเรียกว่าซูซูกินะครับซึ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยในเรื่องของการฟังนะครับแล้วก็การเลียนแบบแล้วก็การทำซ้ำนะครับแล้วก็ปฏิบัติจนเกิดเป็นความรู้ที่คงทนนะครับส่วนในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนอกจากเราใช้รูปแบบทั้งสองรูปแบบแล้วนะครับเราก็ยังใช้สื่อนะครับในการจัดการเรียนการสอนโดยเราผลิตสื่อนะครับขึ้นมาเองเป็นสื่อประเภทวิดีโอการสาธิตนะครับในการปฏิบัติเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีอื่นๆนะครับการเรียนรู้จาก YouTube นะครับแล้วก็มีชุดแบบฝึกนะครับซึ่งเราได้ สร้างขึ้นมาเองนะครับเป็นชุดแบบฝึกในการปฏิบัติเครื่องดนตรีสากลตามความถนัดประเภทเครื่องเป่าลมไม้นะครับก็จะมีตั้งแต่ฟลูตคลาริเนตแล้วก็เครื่องดนตรีประเภทแซกโซโฟนนะครับส่วนในเรื่องของการ วัดและประเมินผลนะครับเราก็คือใช้การวัดและประเมินผลในรูปแบบของ สามด้านนะครับคือในเรื่องของพุทธพิสัยนะครับก็คือการเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ มีความเข้าใจในบทเรียนนะจดจำในเรื่องต่างๆที่ได้เรียนไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของทักษะนี่นะครับเราก็ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับตั้งแต่ขั้นตอนในเรื่องของการปฏิบัติเครื่องดนตรีในเรื่องของการฝึกเป่าลมหรือกระทั่งการปฏิบัติซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติอ่านโน้ตสามารถใช้ reading โน้ตได้โดยฉับพลันนะครับคือวางโน้ตแล้วเราเด็กสามารถที่จะเล่นได้นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆที่เราได้วางไว้ในรูปแบบของชุดการฝึกนะครับส่วนเรื่องของจิตตพิสัยนะครับเราก็ปลูกฝังให้ผู้เรียนนะครับมีระเบียบวินัยนะครับในการบำรุงดูแล รักษาเครื่องนะครับแล้วก็การ ตรงต่อเวลานะครับตลอดจนนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับในการเรียนในการพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็มีการสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมนะครับในเรื่องของการ สอดแทรกตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็การวัดและประเมินผลนอกจากเราใช้ทฤษฎีของ พุทธพิสัยนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีของบูมนะครับแล้วก็เรายังใช้วิธีการสังเกตนะครับสังเกตในการปฏิบัตินะครับแล้วก็ในเรื่องของการร่วมมือในชั้นเรียนนะครับแล้วก็ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้เนี่ยที่ได้รับเนี่ยนะครับนำไปปรับใช้แล้วก็ใช้ในชีวิตจริงได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเราก็มีบันทึกผลการเรียนนะครับซึ่งการบันทึกนี้ก็จะเป็นการบันทึกในเรื่องของ ข้อผิดพลาดของนักเรียนต่างๆนะครับเพื่อนำไปพัฒนานะครับเป็นในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนนะครับจนให้นักเรียนเนี่ย นำข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับมา หาเครื่องมือและวิธีการในการปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ย มีการพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วก็ ยังส่งเสริมต่อยอดในเรื่องของความเป็นเลิศในเรื่องของกิจกรรมดนตรีนะครับ ต่างๆ เหล่านี้นะครับก็คือเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ได้นำเสนอไปนะครับครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ